วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง เมื่อสมาชิกวุฒิสภาครบวาระ 5 ปี จากคำถามที่ว่า เมื่อสมาชิกวุฒิสภาสิ้นสุดวาระ 5 ปีแล้ว สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องดำเนินการอย่างไร
ในเรื่องนี้ขอตอบว่า เมื่ออายุของวุฒิสภาสิ้นสุดลง จะมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
คณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศกำหนดวัน เวลา การรับสมัคร วันเลือกในระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับประเทศ และดำเนินการเลือกให้แล้วเสร็จ รวมทั้งประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภา แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ